อังกฤษวิเชนทีเลยนะคะในภาษาอังรฤษถ้าเราอยากจะบอกเขาว่าเราไม่ว่างหรือว่าไม่สะดวกคุยนะคะตอนนี้ยังติดธุระหรือว่ายุ่งกับงานก็แล้วแต่นะเราสามารถใช้ประโยคเหล่านี้ได้เลยนะก่อนที่จะไปฟังกดติดตามช่อง YouTube ให้หนเด้อขอบพระคุณค่ะ let's talk about it later let's talk about it later นะคะหรือว่า let's talk later let's talk later I can't talk right now I can't talk right now นะคะหรือ I can't talk about it right now I can't talk about it right now นะคะหรือว่า I'm not free to talk right now I'm not free to talk right now I'm sorry I'm still busy I'm sorry I'm still busy นะคะหรือว่า not now not now ก็ได้ I'll call you tomorrow I'll call you tomorrow เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหา I'll call you later I'll call you later เดี๋ยวโทรหานะก็ได้นะคะหรือว่า maybe another time Maybe another time ครั้งหน้าแล้วกันนะโอเคไหมนะคะหรือว่า I'm not free I'm not free ฉันไม่ว่าง I'm busy I'm busy ฉันยุง่งนะคะก็ได้นะหวังว่าจะได้คำศัพท์ใหม่นะแค่นี้นะ